ไม่ต้องไปถึงบางแสนก็กินอาหารซีฟู้ดสดใหม่ได้ในกรุงเทพกับร้านนี้เลยค่ะ ชาวเลซีฟู้ดอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินอาหารสไตล์ชาวเลรสชาติปักษ์ใต้กันนะคะ พิกัดของร้านชาวเลนะคะ อยู่ถนนเกษตรนวมินทร์เนาะวันนี้เรามาที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะจ๊ะใครไปไม่ถูกเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน makan halal guide ได้เลย เราปักหมุดไว้ให้แล้วเนาะร้านเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ มีป้ายใหญ่ๆเด่นๆเลยสังเกตได้ง่ายมากค่ะ บรรยากาศร้านเขาเนี่ยสะอาดดูสบายตามากเลยนะคะ ทุกคนมีห้องแอร์บรรยากาศเย็นๆให้นั่งสงบไม่วุ่นวายด้วย มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยค่ะปลาหมึกไข่ต้มหวานเมนูนี้หมึกเขาให้มาเยอะมากตัวใหญ่ ๆนะคะ ที่สำคัญไข่เยอะสุดๆ ไข่จุกมากกัดไปทีคือระเบิดเต็มปากเลยรสชาติหวานๆเค็มๆอร่อยดีค่ะ ต่อมาเนี่ยใบเหลียงผัดไข่เมนูนี้ไปใต้เนี่ยไม่สั่งคือพลาดมาก แบบใบเหลียงมีความนุ่มมากคือใบอ่อนอะเนาะหอมกระเทียมไข่ให้เยอะมาก รสชาติกลมกล่อมติดใจแน่นอนต้องลองค่ะ ต่อมาเป็นปูม้าเอ้ยมาร้านนี้ปูม้าต้องลองแน่นอนนะคะ ตัวเบ้งๆเลยเนื้อเบิ่มๆน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้านนะคะ เปรี้ยวเผ็ดหวานโอ้โหครบรสเลย เมนูนี้ต้องลองร้อยเปอร์เซ็นต์หอยตลับผัดพริกเผานะคะ รสชาติจานนี้หอมพริกเผามากนะจ๊ะหวานมันอร่อยเผ็ดไม่มากเกินไปเนาะจานนี้เด็กๆทานได้จ้ะต่อมาเป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนเมนูนี้คือ the best แบบใต้แท้ๆเลยหอมกะปิมาก เปรี้ยวหวานเค็มครบรสและเนื้อปลากระพงบอกเลยว่ากลิ่นทะเลมากแม่คือสดสุดๆ อยากให้มาลองเมนูนี้ ต่อมานะจ๊ะยังไม่หมดเนาะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาปลาตัวใหญ่เวอร์แถมเนื้อแน่นด้วยกินกันแบบ สี่ห้า คนยังจุกอะค่ะ รสชาติคือดีนะคะ น้ำปลาคือหวานหวานๆเค็มๆ คือเลิศมากคู่กับน้ำจิ้ม จิ้มปลากับน้ำจิ้มคือสูตรใครที่อยากสัมผัสรสชาติอาหาร feel ทะเล แต่ไม่อยากขับรถไปไกลถึงบางแสนเราขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ชาวเลซีฟู้ดเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สี่ ทุ่ม หรือใครอยากจองโต๊ะก็โทรสอบถามได้ที่ร้านเลยนะจ๊ะ อย่าลืมแอปพลิเคชัน makan halal guide นะคะ โหลดฟรีใช้ฟรีเรารวบรวมร้านฮาลาลไว้ทั่วไทยนะคะ ไปไหนก็สุขกายสบายใจ ครั้งหน้าเราจะพาไปหาร้านเด็ดที่ไหนต่ออย่าลืมติดตามชมได้ที่ makan halal guide สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ